พี่น้องกินข้าว ข้าวเช้า ข้าวเช้า โอ้โห ฮ้อน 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 หนึ่งกบครับ หนึ่งกบ โอ้ ขาเดียวนี่ก็สุดยอดแล้ว โอ้โห ไม่กันเลย แจ่วส้มๆ อ่ะ เข้ากัน นี่ไว้ก่อนครับ มา มา กินข้าวกัน
มาเลย กินข้าวแม่ให้เขาไปกิน ใหญ่เลย มาเลยพี่น้องเลยตัว
นะ
เออ ไอเดียผมมีเดียไม่รู้ก่อนนะพี่น้องเลย ต้องบอกทันทีก็ต้องเอาแค่ไหม เออ พี่น้องเอ้ย มาบ้าน
มา ก็จะไม่พาก็อยู่
มาบ้าน
ตัดตัว ตัดตัว
ใหญ่บ่ใหญ่กินมาเลยพี่น้องเอ้ย กินนำกันแซ่บคักแซ่บคักโดดได้กินมาบ้าน โอ้ย แซ่บตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ตัว
เออ ฮ้อนกัน
ข่อยผู้ขาดเลย
อ่ะ ข้างนอก
เออ บอกมาได้พี่น้อง เขาคำเดียวเขาก็อีกหนึ่งคำตัวก็ พี่น้องเอ้ย นี่มันเรื่องสามพี่น้องมาบ้านขามนี่ เลยต้นน้ำพุ้มเฮานี่ ยายต้มกบใหญ่ให้กินนี่ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ ยายผู้เฮ็ดกับข้าวให้กินนี่ กบตัวบักใหญ่เลย มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันแซ่บ เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง จั่งใดนั่นน่ะ โอ้ คลิปขาโตใหญ่ตัว แตงโมมีพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอด มา โอ้ย ข่อยเห็นที่นี่ข่อยดัง